ก็ถือว่านั่งยังไงก็ได้ไม่มีคนเห็นกางเกงในใช่ไหม
เออดีอะ คำเห็นไปถึงลำลูกกาเลยทีเนี้ย แปลกแปลกสาวคนนี้ พอน้องมาอ่าแต่มากันกี่คนแล้วครับ
มาหลายคนค่ะไม่กล้ามาคนเดียว กลัวถูกข่มขืน
อ๋อ
ช่วงนี้มีข่าวข่มขืนกันบ่อย
อ๋อ กลัวโดนข่มขืน
ค่ะ พอดีน้องเคยโดนข่มขืนครั้งหนึ่งแล้ว
น้องนี่เหรอ
ค่ะ
โอ้ ถูกโดนข่มขืนครั้งหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนึกก่อน ครั้งหนึ่งไหมวะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เออเออใช่ครั้งหนึ่งแต่ว่าสองหน
อ๋อ ครั้งหนึ่งสองหน
ค่ะ
อ๋อแล้วพอเสร็จคนแรกทำไมน้องไม่ลุกขึ้นวิ่งเสียเลย
ก็ว่าจะลุกขึ้นวิ่งแต่ว่าพอดีน้องกะจะแจ้งความแล้วก็กลัวหลักฐานไม่เพียงพอ
อ่า
ก็เลยนอนรอเพื่อรูปคดี
อ่า อ๋อเหรอ
ค่ะ ไปแจ้งความที่โรงมาพัก เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ก็จะนสูตรหลักฐาน เอาไฟฉายส่องเข้าไปดู ปรากฏว่ามีร่องรอยเดินข่มขืน ตำรวจก็เลยตัดสินจำคุกสามเดือน
อ๋อคนที่ทำข่มขืนน้อง
ฉันติดเอง
อ้าว แล้วคนที่ข่มขืนน้องมันเป็นใครเป็นคนเมาหรือเป็นคนเสียสติหรือเป็นคนมีอิทธิพล
เขาเป็นอัมพฤกษ์ คือเขานอนอยู่แล้วฉันก็
เออเข้าใจแล้ว
ไปเที่ยวที่บ้านแล้วนั่งผิด
มึงเห็นหำเป็นคนนิเจอร์เหรอ ไอ้บ้าเอ้ย ไม่มาเจอกันแต่ละราย อ๋อแสดงว่าตอนนี้คือแม่ไม้
ขา
อ๋อ
โดนข่มขืนน่ากลัว
อ่า
ไม่ได้เลยสมัยนี้ต้องระวัง จริงนะรู้ไหม ที่โรงพยาบาลคอนถมนี่ก็บ่อย น้องโดนข่มขืนที่โรงพยาบาลคอนถมด้วย
ที่โรงพยาบาลคอนถมนี่
ค่ะ ไปดูแม่แกป่วยแล้วก็ไปนอนเฝ้าแม่อยู่ใต้เตียง พอกลางดึกไม่รู้ใครข่มขืนน้อง
อ๋อแล้วน้องไม่เห็นหน้า
ง่ายมันเอาหัวไว้หลัง
แล้วมันทำยังไงพาเคยเลี้ยวโค้งไปเหรอ อ๋อเหรอ
ค่ะ
น้องไม่จำได้
จำไม่ได้เลยที่โรงพยาบาล
ทำไมน้องไม่กรี๊ดให้ดังให้คนมาช่วยให้หมอพยาบาลมาช่วย
กรี๊ดได้ไงเราก็เขียนไว้แล้วที่ป้ายก็เขียนว่าห้ามส่งเสียงดังในสถานที่ราชการ
อ๋อ
ใครส่งเสียงดังถูกปรับห้าร้อย คิดดู เรื่องอะไรจะเสียห้าร้อยนอนให้อร่อยไม่ดีกว่า
เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเถอะ โอ้ลำบาก
ค่ะ
โอ้แล้วมาทำไมนี่มาที่วัดนุกก่อน
เล่ตามลักษณะอู้เข่งนะน้องนะ
ห่อแห้ง
อันนั้นนะ
อู้เก่งน้อย
หน้าดำคำเครียดน้องเออมึงราชีไม่ดีเลย ปีนี้มึงเป็นคลอนะ ทำไรหวังตัวน้องเออไม่ได้เพื่อนป้องไรอยู่
ผมนี้
นั่นแหละ ศัตรูของมึงมันเป็นผู้ชายผิวดำแดงหน้าแข็งขึ้นแกลด หอแค่เตะบุง
ก็หอแค่เตะบุง ไม่อ่อนปอบ ตุ่มตายโหง แคว้นกุโยห้ามมาเตะปี หน้าตาน่ารักมากเลย ดูหุ่นแท็กซี่ หมอไปหนามบินเดียวที่ อย่ายุ่งได้ไหม นะจ๊ะ คนช่วย
จ๋า
ช่วยมากเลยหรือไม่อะ
ใครอะ
ใจเองนั่นแหละ
อืมปากว่านเดี๋ยวยิกปากคาดเลยแหละ
ยิกกูยิกปากลองเล่จะบิดว่านุ่มตายนะ
เดี๋ยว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  ทำไรวังวังกันมั่งนั่น เราในฐานะผู้ดูแลกว่ายิ่งกูไม่ยอมเด็ดขาด กูไม่ยอมเด็ดขาด
ไอ้ไรดุดคูดดุดคูดเหรอ นะจ๊ะ
จ้า
ควายหญิงจ๋า
จากควาชาย
ขอหอมหน่อยได้ไหม
หอมเป็นแบบไหนน้องไม่เคยโดนหอมอ่ะ
ไม่เคยโดนหอมกูโกรธที่ตายแล้วดิ
หอมนี่คืออะไรอะคะ
มันคล้ายๆกับเทียม ให้กูสองคลิปดิ กูวายติมนำชู เปรตยังไงเปรตนั่นหน่อย นะจ๊ะ
ค่ะ
น่ารักมากเลย นมจามารี ก้าวก้นหวานมัน
ไข่สดๆจากความซีพี ใหญ่ดีหน้าแข็ง
ไล่ยันกูแหลมเป่าๆด้วยจู ทำไรวังวังกันมึงนิด ออนไลน์เพจนู้ ชับพะเรอวัดหลวงพ่อเด่น เปิดเบน หลวงพ้นชวด โอ้โห แกใกล้อยู่ลูก นะ
จ้า
รักเธอจริงๆรู้ไหม
เลยจ้า
จ้า
พี่อย่าเออแต่รู้ไหมตาอันก็โกรธแล้วนะ
จ้านี่
ค่ะ พี่ยันชอบทำไรแปลก
ๆพี่บายอนี่ พี่เอายางรถมากริง
ๆไอ้ไรอะ
ล้อเล่นไงโอ้ โอ้โอ้ โอ้ อีตายโอกแล้ว ไอ้อันเล่นรอแหละเปรต นุกเป้ก้อง นะจ๊ะ
ค่ะ
รักมากเลยนะ รู้ไหมว่าพี่ไม่เคยรักใครเหมือนเธอมาก่อนนี้ ผู้หญิงที่พี่รักพี่จะเปรียบเหมือนดวงแก้วดวงมณี
เลยจ้า
จ้า
แล้วถ้าผู้หญิงที่ผีไม่รักนี่เปรียบเหมือนอะไรอะ
เปรียบเหมือนหน่อไม้แก่
ใช่อะ
แตงตุ่มไง โอ้ โอ้ หน่อไม้ก้อนนี้แตงวังวังนั้น โอ้โหจอมอมาบังดิด วังไงดิด ก็อย่าบ้ามันมูเลมไปชุบ
จะลูกการโตโรงซิงจางลีโอให้ในกิน
เออนับไม่ได้สักลังเลย
คนเกิดปีมารุ่งวันอังคารเป็นคนที่ไม่ขี้คลานตะขยันนะ
ครับ
โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยไม่ทำไมใครเลย ถูกไหมหรอ
โตกันเลย
แม่นเยอะ
ครับครับครับ
คนเราเกิดมาไม่แน่นอนน้องอือวาสนาไม่เท่ากัน เกิดปีมารุ่งวันอังคารเกิดเดือนไรแล้วน้อง
เกิดเดือนไอครับ
เดือนไรวะ
เดือนไอ
เดือนอาย เดือนอาย เพิ่นดื้อลางเดือนอาย
แต่หม้อได้ไม่รู้จักเดือนไอนะ
เดือนอาย นี่มันเป็นดื้อลางเดือนอาย มึงบอกให้ชัดแต่มึงเกิดมกราเกิดกุมภาหรือว่ามีนา
พอใกล้ได้แล้วครับ
ไอ้ร้อย
แต่แรกมีหน้าเนี่ยแต่พอใกล้แล้ว
กูแรงมีนาคม
หน้าปอผมนี่คมเพิ่งเจอต่อแต่ปอใกล้นี่ ถ้าปอไม่ใกล้ให้คมไม่จะได้มีหน้า
ไอ้ร้อยลงหันโอบาแล้วมัน
เราได้บาได้เจอเรากูบากันเลยก็ตุ้นกูแล้ว
แล้วมึงเกิดเดือนร้อยลง
ว่าเดือนไอหล่ะ
เดือนอาย เพิ่นปลื้นลางเดือนอาย กูแล่หม้อมาจังมอนพบเคยคือเดือนอาย เดือนอาย อ๋อ
ไอ้ไรเหมือนหัวอยู่เนี่ยนะ
ว่าว่าคุณนึกออกแล้ว คุณคุณนึกออกแล้วน้องเอ้ยนึกออกแล้ว มึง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 เคยเคยอะไรนั่งหลังปลาบูทองไหมหรอ
ใช่
ตึงตึงตึงอีเอ้ยหนังเอกมันมันเกิดเดือนไรอ่ะ
เดือนเจ็ด
ที่ตึงอีไอนี่มันน้องตีเอ้ยใช่ไหม เพราะมันอ่อนวัยเอ้ยช่องเดือนหรอ ถ้ากับเดือนไอนี่เดือนห้านะเพราะว่าอีเอ้ยมันเดือนเจ็ด เพราะอีไอมันอ่อนวัยเอ้ยช่องเดือนแต่กับเดือนไอนี่เดือนห้าถูกไหมหรอ ถูกไหมอ่ะ
ไอ้ไรวะ
ถูกไหมเราเดือนไอนี่เดือนห้านะ
ไอ้ไร ตำราน้อย
ปลาบูทองนั่น
ปลาบูตองน้อย
ให้ปลาบูทองในข้าวอยู่ในอ้อยสั่งนั่น ที่ได้กับปลาพ่อยมานี่กันก็อย่า
ให้ดาวปลาทุก
นั่นนั่นนั่นแหละนั่นแหละ ที่ที่ว่าไปขี้ควายในบางราจันนั่นก็อย่า
ให้คราวเลย
เออมัน จะจะรูปเหลวเหลืองเลยอ่ะ
ปินาดงอ่าบาเดี๋ยวบาไอ้ชาติเห็นไหมเว้นไว้จำเลยกูกัน กูอดีตไตหม้อนี้ ในทะเลอยู่ที่น้อยอย่างนี้
เล่น้ำล่วง
เห็นเพื่อน
น้องกูเล่นได้เพลนนี่ก็ไปเล่นวาวกูเล่รู้ว่าวาวนี้ขึ้นวาวนี้ลง
ผมชักจิต
ทำจะทำไรหมดเลยไอ้ เกิดปีมารุ่งวันคานเดือนไอนะ
กับ
คนเกิดปีมารุ่งวันคานเดือนไอไม่ยิ่งกับชายไม่ใจก็ยิ่ง
อืม
ถ้าแรงออกไม่ใช่เรื่องจริง
เออ
ถูกไหมเนาะ
มันเนี่ย
เรื่องจะตาคนเราไม่แน่นอนคนเวลาดวงดีทำไรดีหมด คนเวลาที่ดังดวงมันดีๆมันขึ้นอยู่กับราศี มันมึงนี่เวลาไปเหี่ยวนี่ตกราศีกุม
พอมันเนี่ยก็ไม่ราศีคุ้มกับราศีเปลืออะไรกู
อาทิตย์เจอไกลๆครูฮะกล้วยตีลูกยาวๆก็เรียกกล้วยอ้อมมาได้กล้วยอ้อมมาได้กล้วยอ้อมจอมจนอ้อมจอมจน ไม่ใช่ มึงรู้จักหูไหม
โอ้รู้จักรู้จัก
หูไอ้ไรตียาวๆไล่ๆพอเราไปโลกครอบกลางดึกมันยิกก็อยากอูปลองอะไรอูปลองอะไรอูปลองบออูปลองเออ กูตีใส่ปลองเดี๋ยวเปรตเปรต
ให้เจอไรวะ
คือจะมีความหมายนี่มึงเคยกว้างไม้คำปังเพยโบราณที่กล่าวว่าคนที่ดีใจจนเกินเหตุเขาว่าดีใจมันกินกาได้
ได้กับจิงรีด
ได้กับจิง ได้กันปลื้อ คำโบราณเขาว่ามีเฮิรนนับเป็นน้อง
มีน้องนะเป็นคุย
โอ้ลูก ไม่ยอมได้ยินเลยครู คนแต่ทำความดีอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของผู้อื่นเขาเรียกว่าปิดอะไรหลังปลา
ปิดตาหลักสอน
อืมหยัดแหม่มพี่โลกตายโอ่งเลย
ให้เจอไรวะ ตันบอกให้จัดตันเจอเพื่อน
คือเจอกูเจอแบบวรรณกรรมละครไทย ละครพื้นบ้านไทยมึงเคยอะไรไหมละครไทยที่ว่ามีจระเข้จระเข้
อ๋อจระเข้นี่คือจาละวันจาละวันนี่คือได้ได้กับนางเริ่มไรวันนางเริ่มไรวันเป็นคนจังหวัดพิจิตรอันนี้ได้กับจาละวัน
อันนี้แก่ๆก็แล้วแก่ๆก็แล้วชาละวันนั่งเรื่องนั้นก็เรื่องไกลไรไกลไรไกลไรไกลคลันไกลคลันข้าสมุทรสงครามออกเป็ดบุรีโอ้ พอมึงกำกับเพื่อนั่งเรื่องไกลคลัน แต่งตายห้อง คือเจอนั่งนี่มึงนึกไงดีแต่เจอกวน มึงเคยเล่ไหมติดปลาเอกตัวดำๆมันฮะ ที่เป็นเจ้าอ่อน
ห่อเจ้าหอได้กับนางรจนา รจนาบลูกเจ้าสาวตาบนตาตาบนมีลูกเคยแต่ว่าเจ็ดคนแต่ว่าอ่ะเกรดติดลูกก็คือกันว่ะเกรดเจ้าหออันนี้นางรจนาอันไปได้เจ้าหอ
มันรู้ปีนนี่เหยียดแม่มยังไงเจอคู่นี่ไม่โดน เจ้าอ๋ออยู่ล่อไหม
เจ้าหอนี่เป็นคนที่อยู่ไม่ล่อ แต่ว่านางรจนาเห็นรูปไปในพอตอดรูปแล้วเจ้าหออยู่ห้าม
อ่านั่นแหละ คือเจอกูเวลาทอดรูปแล้วมันฮะเจ้าอ๋อทอดรูปแล้วก็อยากเจ้าอ๋อสั่งอะไรเจ้าอ๋อสั่งอะไรเจ้าอ๋อสั่งอะไร
เจ้าหอตั้งปุ๋ยมาใส่หอ
สั่งปุ๋ยใส่หอไป เออสั่งยาฉีดยาแม่แม่มึงสักขวดกันนะ หมดแล้วกูว่าว่าเลย แม่เต็มสั่งปุ๋ยใส่หอเลย
ให้มันเจออะไรวะ
คือมึงนึกไงดีไทย คือวันนี้นี่น้องเมา
เปรี้ย
คือเจอกูเป็นเจอแต่มีความหมายมากเลย มึงเคยฟังเพลงไหมเพลงสมัยโบราณ
เพลงไหนล่ะ
ที่มันร้องว่าทุ่งเอ๋ยทุ่งรวงข้าวอง อย่าเวเลยนะเรื่องครูนะ อย่าเวเลย มึงรอไหมว่าข้าวก็ปลูกไหน
เพลงหน้าหน้าในหน้าในหน้าในหน้า
หน้าเป็นไง
หน้าเป็นดิ้งเป็นดิ้ง
ฮะทีนี้พอเปิดน้ำข้าวหน้า
หน้าเป็นเตือเป็นเตือเป็นเตือเต้นเจอเตือก
ไม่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  กูไม่เจอเถือกแต่เจอตัวท่อตัวท่อตัวท่อ
เจอตาก
เห็นกูก็ปล่อยก็เหลือเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
จากเราคอมอเคยนี่ไกลเมืองหลวงสำนักนี้คุณแน่หลวง มาดูดวงกันตืดน้อย นายนั่งอีตายแหละบูนาหลวงไม่อ้ำ ไป ไม่ไหววือ สำนักนี้เป็นสำนัก โหรหลวงดูดวงชะตาเคยจะมีความเชื่อในด้านไสยศาสตร์มาดูที่นี่แล้วรับรองแม่นปูกปูกปูก ฮ่า สถานที่อย่างนี้แหละ
ไม่โย กรุงเทพหลายปี ดวงเราไม่ดี ตอนใด ไม่รู้จะรวยกับเขาตอนใด เงินก็ไม่ได้เก็บมาอยู่ร้านเย็บผ้า มาตัดกางเกง
ให้มาไหนไปไหนธุระได้ลง
หม้ออะไรดังมันหัวยากน้ำมัน
มาไหนไปไหนปันปื้อก็ได้มาถึงสำนักนี้หรอก
ผมมาแล่หม้อกับ
แล่แล้วกูยืนอยู่นี่
มาแล่เคนไม่ใช่แล่ตนยืนอยู่
มาแล่ดวงนั้น
ครับ
ได้หม้อช่วยดูแลให้น้องนะ
นี่หม้อดูดวงได้ทำไรได้กันเลยครับนี่
ทำได้หมดแล้ว นู่นในครัวนู่นต้มยาอยู่
ต้มยาแก้ไข้
นั่นแหละสมุนไพรล้วนๆไม่มีสารสเตียรอยด์ ยาแก้เคล็ดยาแก้เมื่อยใจดีนักแรง ยาแก้เอ้ยก็ดี ไอ้อืดไอ้หอบไอ้ไม่มีคำตอบไอ้ลดลงอับซีบ เอ้ยเรือรังเอ้ยมานานเอ้ยวันนาลูกชายยาของหมอกินไม่เกินสองขวดอาการปวดอาการเอ้ยจะค่อยๆคลี่ค่อยๆคลายค่อยๆค่อยๆไปถึง แม่เอ้ยแม่ เอากี่ขวดอะน้อง
ไหวใจเองตะ มาใกล้กูหม้อกะก่ออีลุดอยู่
มันได้กินนั่น
ครับ
ตั้งใจม้อยเลยดวงให้ทำทำตา พิธีให้นะ
ครับครับครับ
คือมึงนี่มีธุรกิจหรือว่าไปในธุระไร
คือผมได้รับราชโองการจากองค์สมเด็จราชาหมอไม้แต่งตั้งให้ผมเป็นราชโอรส ต่อไปนี้ผมไปแต่งงานเต้นฝ่ายชายที่นี่ไป แต่งกับฝ่ายหญิงสุชาดา ทีนี้การนี้ไปแต่งงานผมมีมาเลยหรือข้าวอ้อดีครับว่าหรือข้าวอ้อป่าได้ดี
ก็แล้วแต่เหนื่อย
อ้าว ไม่ใช่กดรอขึ้นกวน ข้าวอ้อแต่งงานนั้น
มันแต่งงาน
ครับ
เกิดวันไรน้อง
ผมเกิดวันอังคารครับ
วันคาร
ครับ
คุณเกิดวันคารโบราณว่าแย่หนักทำงานไม่ได้พักเหนื่อยหนักหน้า เกิดวันคารสู้ชีวิตวิกฤตชีวิตมันไม่เป็นชีวาเกิดวันคารอนาถาทุกยากลำบากกาย คุณเกิดวันคารไม่ดีน้องเออ เกิดวันจันทร์นะน้อง
แน่บัญชีลาว เวอร์ผมเกิดวันคารแล้ว
ตายหูเงินนะเกิดวันจันทร์ว่า ตกลงเกิดวันไรหรอ
วันคารครับ
ไม่เปลี่ยนนะ
เดี๋ยวหม้อได้เดี๋ยวเปลี่ยนวันก็ละ
เกิดวันคารปีไรหรอ
ปีมาโรงครับ
ปีมาโรง
ครับ
ชวด